ตอนนี้เรากำลังนั่งรอนะคะ คนเยอะไหม คนเยอะมาก เรารอประมาณหนึ่งชั่วโมงได้ ยังไม่ถึงคิว ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในร้านแล้วนะคะ โคซิแรเนี่ยเขาจะมีแบบว่าเป็นเซตให้เป็นเหมือนถ้าเรามานั่งปุ๊บเขาก็จะเสิร์ฟให้เลย เป็นบุฟเฟ่ที่เราอ่ะไม่ต้องเหมือนกับไม่ต้องเดินไปตักเองก็จะมีพนักงานเนี่ยเขาเอามาเสิร์ฟ โดยเขาจะเสิร์ฟเครื่องเคียงแล้วก็เป็นหมูเป็นเซตมาให้ ซึ่งหมูเนี่ยเราสามารถสั่งเพิ่มได้ตลอด แล้วก็ตัวไหนที่เราไม่กินเราก็คืนได้เหมือนกัน นี่เป็นเครื่องเคียงนะคะ ซึ่งเครื่องเคียงเนี่ยจะมีทั้งหมดอยู่ประมาณเก้าอย่าง โดยจอยชิมหมดแล้ว ทุกอย่างก็คืออร่อยแต่ว่าอันที่เป็น the best ก็คือตัวนี้ สลัดผลไม้ อร่อยมาก ส่วนเซตเนื้อ ก็จะมีแบบนี้ ก็จะมีทั้งหมูทั้งไก่สามชั้นอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะมีตัวนี้ที่ไม่ได้หมัก ซึ่งตัวที่อร่อยที่สุดแนะนำคือตัวนี้ มันเป็นคอหมูซึ่งดูลายเนื้อคือสวยมากแล้วก็อร่อยมาก จะเป็นกรึบๆนะ สามารถสั่งได้ตลอด ส่วนเนื้อตัวไหนที่เราไม่กินแล้วก็คืนเขาไปได้ น้ำจิ้มนะคะ จะมีทั้งหมดอยู่สามแบบ ก็จะเป็นตัวที่เป็นน้ำจิ้มน้ำมันงาก็คือตัวนี้ อันนี้เป็น เอ่อ น้ำจิ้มเกาหลีน่าจะเป็น เขาเรียกอะไรอ่ะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน แล้วก็มีตัวนี้ด้วย มีสามแบบ ให้พริกกระเทียมมาด้วยนะคะ นี่สลัดผลไม้นะคะ กินเครื่องเคียงก่อน อร่อยมาก คอหมู สั่งเพิ่มได้ อันนี้คือแนะนำคือที่มากินมากินสองอย่างคือสามชั้นกับคอหมู แล้วทำไงอะ คือดีมาก คอหมู เดี๋ยวจะบอกนะคะทุกคนถ้าแบบบางทีมาแล้วอ่ะเขาจะไม่ได้เอาตัวที่เป็นคอหมูหรือหมูสามชั้นมาให้ ทีนี้บางคนอ่ะก็จะไม่รู้ว่าเราจะต้องสั่งเราสั่งสามารถสั่งเพิ่มได้เออคือมารอบแรกเขาไม่ได้เอามาให้เว้ยแล้วก็ไม่รู้ว่าเราสามารถสั่งเพิ่มได้ จริงๆแล้วสั่งเพิ่มได้นะแต่ว่าถ้าดูเมนูมันก็จะแบบมีอยู่ใน à la carte บางคนก็คิดว่าเอ้ยสั่งเพิ่มมันจะเสียตังค์หรือเปล่าไม่เสียนะคะสามารถสั่งมากินได้เลย อร่อยไหม ยำฝรั่ง นี่คืออะไร มันมีเหมือนมันเป็น เป็นเฮ้ย เป็นแผ่นแป้ง อะไรสักอย่าง ยำมะละกอ อันนี้คือคอหมูอร่อยมาก กินแค่คอหมูก็คุ้มแล้ว คือเนื้อดีมาก อืม อร่อยมาก อร่อยไหม นี่ส่วนตัวคิดว่ามันเป็นแบบกลยุทธ์ในการขาย บางคนเขาจะแบบขี้เกียจสั่งไม่อยากสั่งบ่อย หรือว่าเกรงใจคนที่มาเสิร์ฟก็แล้วแต่อะไรเงี้ย มันก็จะทำให้ร้านเนี่ยเขาเหมือนกับว่า ไม่ต้องเหมือนกับ ไอเนี่ยไม่ต้องเสียของเยอะอะไรอย่างเงี้ย ก็เขาก็จะให้ในปริมาณที่เรากินหมดประมาณนี้เนาะ แต่ว่าสำหรับคนที่กินเยอะอย่างเราเราก็สั่งเพิ่มเรื่อยๆ เขาก็ไม่ว่าอะไร อร่อยเป็น ผักโขม ผัดน้ำมันงา น่าจะใส่แค่เกลือ นิดนึงอร่อย อร่อยอยู่แล้ว นี่จะเป็นกะหล่ำปี เห็นไหม ว้าว เป็นกะหล่ำปี ยำกะหล่ำปี จะหวานหวาน แต่ไม่เผ็ดแดงเฉยๆจะไม่เผ็ด เรากินสลัดผลไม้ไปประมาณ ห้าถ้วยได้แล้ว สำหรับที่พามากินโคซิแรในวันนี้นะคะ ก็เดี๋ยวไปกินก่อนแล้วก็ถ้าเกิดใครอยากจะตามมากินก็ search Google Map เลย มันจะอยู่แถวแบบสุขุมวิทซอยสุขุมวิทห้าสิบห้า หรือว่าถ้ามา บี ที เอส ก็ลง บี ที เอส ทองหล่อเดินเข้ามา มันจะอยู่ ทางขวามือในซอย นั่งรถมาไม่ต้องขับรถมา
อย่าขับอย่าขับรถมา
เพราะว่า
ไม่มีที่จอด
ไม่มีที่จอดรถ แล้วก็คนเยอะมาก ถ้าจะมาที่นี่ก็ต้องเตรียมใจไว้เลยว่า อย่างน้อยเลยหนึ่งชั่วโมง อย่างน้อย แต่คือคุ้มค่ากับการรอจริงๆ มันอร่อยเนาะ มันอร่อยเนาะ
ก็ได้อยู่
อย่าลืมนะคะ กดไลค์กด subscribe ให้ด้วยแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปกินร้านอร่อยๆที่เราเราสองคนหรือว่าที่จอยชอบ เดี๋ยวพาไปกินอีกนะ บ๊ายบาย
See you.
รู้แล้วว่านี้คืออะไร คือน้ำจิ้มเต้าเจี้ยว
จิ้มเต้าเจี้ยว
เต้าเจี้ยว